สวัสดีค่ะ มือนี่กับผมมีอย่างหลายค่ะ เงินเดือนพี่ออกแล้วนะ เงินเดือนพี่ออกแล้วนะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาคนไหนที่กำลังขัดสนเงินในตอนนี้ คิดอะไรไม่ออกให้คิดถึงพี่จันสีสิคะ คิดถึงพี่จันสีสิคะ จันสีเป็นที่พึ่งของทุกคน รักทุกคนค่ะ เมื่อแม่ถามว่าเงินเดือนของจันสีไปไหนหมด งั้นแม่ดูนี่นะ จอยขนมสองห่อจ้า มาทีจันสีนะจ๊ะ เออ อยู่ไหม พอไหม ไม่พอ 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 พอไหม ไม่พอใช่ไหม
กินจริงนะ
ไม่พอใช่ไหม ไม่พอใช่ไหม ไม่พอใช่ไหม
อืม
ไม่พอใช่ไหม เนี่ยตาย
เอาจริง <laughs> อยากจะหลุด อยากจะหลุด
<laughs>
What? What the fuck?